สนทนาหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรานะคะ เรากับกัมพูชาประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเราเป็นฝั่งตรงข้ามมาอยู่แล้วการที่จะมาคุยอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องคุยพูดถึงกันไม่ดีอยู่แล้วแต่ที่ทราบเนี่ยที่ทำความเข้าใจกันว่าท่านแม่ทัพภาคสองพูดไปอย่างนั้นแหละเพื่อทำความเข้าใจเขาเพราะว่าเมสเสจที่ก่อนที่จะคุยเนี่ย เขาพูดกับเราว่าคนที่แปลเขาพูดกับเราว่า ท่านฮุนเซนโกรธ ที่คลิปแม่ทัพภาคสองออกมาแล้วก็ว่าออกไปนะคะว่าเรื่องว่าไม่ยอมถึงลบก็ลบอะไรนั่นนะคะอันนั้นอะที่จริงๆแล้วฟังทั้งอันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ว่าเป็นประโยคแค่นั้นที่ที่ตัดออกไป
ตอนนี้มีรายงานกันเองอะค่ะ
ใช่ค่ะก็ก็นี้แหละค่ะที่ไม่อยากให้คนไทยไปไปหลงกลตรงนี้นะคะเพราะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้ยจริงๆเราเนี่ยแบบทะเลาะกันกันไม่เลยค่ะประโยคแรกที่ดิฉันพูดเนี่ยดิฉันต้องการจะแสดงความเข้าใจเขาก่อนเพื่อที่จะให้เขาบอกความต้องการของเขาว่าอะไรเหรอที่จะทำให้ประเทศชาติสงบสุข อะไรเหรอที่จะทำให้ ตรงการปะทะ